อ่าเดี๋ยวเราจะส่งก่อนที่เราจะส่งทำสีเราก็มาจับผิดรถคันนี้กันก่อนแจ้งว่าไปเก็บมาบ้างแล้วนะเนี่ยปวดหัวเลย คือห้องเครื่องดูรวมๆแล้วยังไงก็ต้องทำสี ระบบแอร์ครับครับ แม่ มีระบบ push start ด้วยนะ โอ้โหเป็นไงรถรุ่นใหม่ชัดๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับ Channel เอ่อ SQUADChannel อีกรอบนะฮะ ในวันนี้ตาม อี พี แรกมาใครที่ตาม อี พี แรกมาก็จะเห็นนะว่าการเดินทางของเอ่อ EG สามประตูคันสีขาวของลูกค้าผมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ในวันนี้กลับมาอีกครั้งต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ทำเสร็จไปแล้วประมาณปีหนึ่งนะฮะแล้วก็เอ่อได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนโฉมไปค่อนข้างเยอะมากแต่ตอนที่จบกับผมไปในช่วงปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันแรกนะฮะอันนี้มันเป็นเวอร์ชันที่สองมีแต่งเติมเสริมแต่งค่อนข้างแตกต่างไปจากเดิมค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองของพี่เขาด้วยนะฮะเดี๋ยวมาชมกันดีกว่าว่ารายละเอียดของรถคันนี้มีอะไรกันบ้าง อ่ามาดูห้องเครื่องกันตอนนี้เลย เครื่องเป็น ดี สิบห้า สาม stage นะครับคันนี้จะเป็นอารมณ์ เอ่อสไตล์ ยู เอส ดี เอ็ม นะฮะทำเก็บห้องเครื่องโล่งแล้วทำค่อนข้าง clean ในส่วนของตัวรถคันนี้ ต้องการความเป็นอเมริกาแล้วรถก็เอาไว้โชว์ออกโชว์ตลอดเวลานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งของ ร้าน Squad เลยที่ภูมิใจภูมิใจเสนอ <coughs> นี่เราก็ทำเรื่องระบบสายไฟบลูทูธไปแล้วนะครับหม้อน้ำยัดใต้คานนะฮะ แอบจน หาไม่เจอแล้วด้วยเนี่ยท่อกรองเป็นไทเทเนียมนะครับ ก็เปลี่ยนของแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับปั๊มคลัตช์เป็นปั๊มคลัตช์เคจูนนี่ อยู่ข้างในนี้ โดนปั๊มคลัตช์เคจูนแล้วก็เดินระบบแป๊บเบรกใหม่นะครับของแต่งคันนี้ท่วมบอกเลยว่าถ้าใครได้ติดตามมาตลอดเวลาก็จะเห็นเลยว่า ดูจากภาพเอาอะ ภาพก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเปลี่ยนแทบทุกอย่าง อ่า header ใหม่นะครับ sprocket cam เครื่องไม่ได้ทำนะต้องบอกก่อนว่าเครื่องเป็นเครื่องเดิม standard นะครับ น็อตเป็น Password เจ ดี เอ็ม นะฮะน็อตฝา อ่ารางหัวฉีด K-Tune Regulate เอ อี เอ็ม นะฮะเกรดวัตโตเม่นะครับอ่าส่วนสายถักเอ่อหม้อน้ำก็จะเป็นสายถักคาร์บอนนะครับ นี่อุ้ยเฮียร้อน <laughs> นี่นะฮะแล้วก็เดินระบบ เติมน้ำทางด้านหลังแทนตรงหลังคอ นี่นะครับห้องเครื่องก็อาจจะฝุ่นเยอะหน่อยพอดียังไม่ยังไม่ได้ทันได้ล้างมานะครับแท่นเครื่องก็เป็นแท่นเครื่องฮานสปอร์ต อะไรที่จุกจิกเราเปลี่ยนได้เราก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรอย่างน็อตอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตรงนี้ตอนแรกชุบซิงค์มาแล้วเริ่มลอก นะแต่ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างด้วยแหละ จริงๆแพลงแพล่างนี่เราพ่นทรงพ่นสีเรียบร้อยเนี่ยจบไปหนึ่งปี ที่เปลี่ยนไปนะโอ้โหดูไฟนี่ ไฟหน้าเดงจิครับ โปรเจคเตอร์สีฟ้าเดงจิเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายสีเหมือนกันนะที่ออกมานะครับมีทั้งสีเหลืองสีแดงสีฟ้าสีขาวนะครับส่วนไฟมุมเนี่ยก็จะเป็นมุมขาวนะฮะมุมขาวทับทิมขาวก็จะเป็นสเปค ยู เอส นะครับหาซื้อยากนะบอกเลย มองจากด้านนอกมานี่ก็ กันชนหน้าเป็นกันชนหน้า C-West นะฮะอ่า นี่คือ สั่งได้หมดเลยทางร้านเรามีหมดแก้มข้างเป็นตัว Charge Speed ครับตรงรุ่นของ EG จะมีจะดึงโป่งออกมาประมาณสิบมิลนะแล้วก็มีติ่งด้านหน้า นี้นะครับบางคนใส่บางคนก็ไม่ใส่ก็แล้วแต่ แต่ช่องลมช่องลมด้านข้างก็จะค่อนข้างยาวนิดนึง สวยจะแตกต่างกับ เจ เอส Racing นะครับ เจ เอส Racing จะค่อนข้างเล็กกว่าแล้วก็มาถึงล้อ อ่าล้อเป็น ซี ซี ดับเบิลยู นะครับขอบสิบห้ากว้างแปดออฟยี่สิบห้าเงาแวบ เมกามากเลยคันนี้อ่ามาถึงในช่วงโป่งหลังในโป่งหลังนี้คือเอ่อทางพี่เจ้าของได้แบบมาจากทางเอ่อภาพของเมืองนอก ก็เลยเอามา adapt ใส่นี่ก็จะมี shape ด้านด้านท้ายนะฮะแล้วก็จะมีโป่งดึงออกมานิดหน่อยนี่ออกมานิดนึงไม่เยอะมากเดี๋ยวจัด fitment ใหม่เพื่อดึงล้อออกมานะครับดึงล้อออกมาใส่ใส่ spacer adapter ยื่นออกมา underboard ก็ custom ขึ้นมานะครับ underboard custom ขึ้น ไฟท้ายเป็นขาวดำนะครับ ขาวลมดำนี่ smoke อ่าเป็นสีออก smoke นะครับ หางหลังเป็นหางหลังเอ่อ โอซาก้า เจ ดี เอ็ม นี่จะกระดกอย่างนี้ ภาพรวมยังหล่อหล่อมากเหมือนเดิมนะ เตียแอด ก็รถเป็นรถสายโชว์ครับเราไม่ได้ทำแรงคันนี้ไม่ได้ทำแข็งด้วย อ่า มาดูต่อข้างใน ภายในก็ได้ทำใหม่เช่นกันนะ นี่แผงประตู เป็นผ้าหนังจะอารมณ์คล้ายๆกับ Alcantara แต่ไม่ใช่มันจะเป็นด้านๆหน่อยนะฮะ คอนโซลเช่นกัน จะเป็นด้านๆหน่อย อ่า ไม่ไม่ฝุ่นไม่เกาะนะไม่ติดไม่ไม่ค่อยมีฝุ่นเกาะด้วยพวกเนี้ยดีอันนี้ดูทางพี่เขาทำมาขาดอย่างเดียวอันนี้คือเวอร์ชันแรกนะตอนแรกที่ผมทำไปคือ ลิ้นหน้า backyard แก๊ปหลัง backyard นะแล้วก็นี่แหละเป็นทรงนี้เลยแต่แค่ขาดอย่างเดียวคือซันรูฟคันนี้ ไม่งั้นจบแล้วเนี่ยหล่อหมดเลย นี่ เบาะเป็น เอส อาร์ สาม นะฮะ Recaro จำรุ่นไม่ได้แต่น่าจะ น่าจะหายากอยู่เพราะว่าผ้ากลางนี่มัน เป็นรุ่นเก่าอ่ะเป็นผ้ารุ่นเก่านะครับเอ่อคันเกียร์ hybrid racing ครับสีทองอ่า นี่สีทองนี่นะทำใหม่หมดข้างในก็คือเราทำ สะอาดสะอ้านคือคันนี้ทำส่วนส่วนหัวด้านหน้านะข้างบนก็หุ้ม เป็นแนวเป็นแนว อันนี้แค่แบบเป็นแนวให้ให้เพื่อนๆหลายคนได้แบบรู้สึกว่าเออเฮ้ยแปลกว่ะแปลกตาอะไรอย่างงี้ดีนี่หลังคงหลังคา ก็หุ้มใหม่เหมือนกันนะ ก็จะเป็นหนังเนี่ยแหละ หนังมันจะคล้ายๆหนัง Nappa แต่ผมเรียกไม่ถูกว่ามันคือหนังอะไรเหมือนกัน ส่วนข้างหลังก็เป็นภายในเต็มครับ ปกติ อิฐ เป็นอิฐธรรมดานะ นี่ โอ้โห หล่อสุดๆ พวงมาลัยก็จะเป็น เอ ที ซี นะครับ แล้วก็น็อตไทเทเนียม นี่น็อตไทเทเนียม คอยก work belt นะฮะ คอ คอธรรมดาเป็น e l e v o อ่าอันนี้อันนี้เอามา adapt นะครับ นี่แหละโดยรวมของรถคันนี้ คือใครที่แบบติดตามมันอยู่ก็อาจจะสงสัย ค่อนข้างเยอะ คือเราทำทั้งซิ่ง แล้วก็ทำทั้งสายโชว์ ส่วนตัวผมเองผมก็ค่อนข้างทำ รถโชว์เยอะซะมากกว่านะครับ เพราะว่าไม่มีปัญญาไปซิ่งซะมากนะ นี่ก็โดยรวมเลยของตัวรถหล่อมาก อะไรอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ รถคันนี้ใส่ คล้ายๆกับถุงลมด้านหน้า เรียกว่าแอร์ครับนะ เวลาเราเจอเนิน หรือว่าเจอลูกระนาดอะไรเงี้ย ยกขึ้นเลย ตึ้ง นี่ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ รถคันนี้ก็มีเพิ่มเติมในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเข้าไปด้วยก็คือ เป็นระบบ keyless นะครับ เดินไป รถล็อกอยู่ เราแค่เดินไปมันก็เปิดเองเลย ในระบบ keyless นะครับ เราไม่ได้ใช้กุญแจนี้แล้ว ก็คือแค่เข้าไปข้างๆรถเลย ชึบเนี่ยใครได้ยินไหม แล้วก็เปิดได้เลย นี่ ปิดประตูไม่ต้องกดนะ ล็อกเอง คลิป อ่ะ ไฮโซ ต้องค้างจนมันดับเลยป่ะ อ่า อ่า โอเค หล่อมาก อันนี้โดยรวม เดี๋ยวมาดูดูของเล่นลูกเล่นกันดีกว่า มีระบบ Push Start ด้วย นี่ ไม่มี ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะ ง่ายเลยคราวนี้ แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ท ก็ติดเลย ดูนะ โอ้โห เป็นไง รถรุ่นใหม่ชัดๆ ไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว บ้านเรานี่สุดยอดที่สุดแล้ว ใครสนใจสอบถามได้นะครับ นี่ก็คือรีโมท ตัว Air ครับนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าจะดับเครื่องอีกทีก็กด ถ้าอยู่ในรถนะ กดดับเลย เหยียบเบรกที แล้วก็ดับ โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว มาดูข้างใน ข้างหลังก็จะมี ถังลมอยู่ นี่ ถังลมแล้วก็แบตนะครับเป็นระบบแค่สองวาล์ว นะนี่ที่อยู่ข้างล่าง ก็คือปล่อยวาล์วแค่หน้าคู่หน้าอย่างเดียวนี่คู่หน้านะครับถ้าเกิดว่ามีสี่หัวก็คือได้ทั้งสี่ ได้ทั้งสี่อ่า เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆ ก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่แต่งรถ เก้าสิบ แต่อยากได้สไตล์ที่เป็นแบบรถโชว์ ยู เอส ดี เอ็ม นะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการรักความสบายไม่ว่าจะเป็นรีโมท push start นะรีโมทสตาร์ทเอง keyless ในตัวนะฮะราคาก็ไม่แพงนะ สามพัน กว่าบาทนะบอกเลยส่วนของไอ้ Air Cup อีก Air Cup นี่ก็สำหรับคนที่ชอบรถเตี้ยขับเตี้ยๆแต่พอไปเจอเนินลูกระนาดเนี่ยก็ต้องกดคึบใช้รีโมทกดด้วยเออ เป็นอะไรที่ หลายๆคนน่าจะตอบโจทย์ผมว่านะสำหรับเด็กรถซิ่งทั้งหลายผมเองยังรู้สึกว่ามัน happy เลยจริงๆ feeling ในการขับ performance ไม่หายด้วยเพราะว่า สปริงกับโช้คยังคงทำงานใช้งานอยู่เหมือนเดิมเวลากดรถลงก็แค่เอาถุงลมนั้นลงตามมาเฉย เออ เอาเป็นว่าใครสนใจติดต่อเข้ามาแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะชี้เป้าไว้ให้ว่าต้องทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างสำหรับภายในก็เช่นกันนะครับก็ สอบถามปรึกษากันเข้ามาได้ผม มีไอเดีย แล้วเราก็มาแชร์กันนะครับ ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อยังไงก็บอกมาแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ SQUADChannel ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปพบกันอีกทีอาทิตย์หน้านะฮะ บ๊ายบายครับ ตอนนี้เราก็อยู่กาลาดแปดแปดนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่กำลัง เพิ่งตัดศอกหน้าเสร็จ นี่เรากำลังทำอะไรต่อพี่ชัด
เออดัดหัวมันขึ้นหน่อย
กระดกหัวขึ้นหน่อยเหรอ
อ่า
เพราะอะไร
มันต่ำลงประมาณเซนหนึ่ง
อ๋อเดิมมันต่ำไปเพราะว่ารถไปชนมาใช่ไหมเนี่ยมันยับนี่หว่าเนี่ยพี่ อ่า จัดทรงครับอยู่ในช่วงกำลังจัดทรง ค่อยดูไป รออีกที ตอนเสร็จเลยแล้วกัน สองหน้ารออยู่นู่น ที่นี่ก็รับทำ บอดี้รถครับเอ่อทำสีซ่อมตัวถังนะฮะ อ่า อี เค เก้า ก็เพิ่งเสร็จคันหนึ่ง นี้แต่คันนี้จะเป็นรถแข่งได้เป็นรถบ้านนะฮะ นี่ก็ เดิมเป็น สี่ประตูซึ่งเป็นรถแข่งเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสครับทำมันเป็นสามประตูซะเลยโดย อู่กาลาดแปดแปดนี่แหละ นี่ ให้ดูเผินๆ ดูมากไม่ได้ เดี๋ยวโดนจับผิด <laughs> เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ กับรถ อี จี สาม สูบ อ่า ดูกันต่อครับ วันต่อมานะฮะ ก็ทางการตลาดแปดแปดก็ได้จัดทรงเรียบร้อยแล้ว ตั้ง ตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตั้งคานด้านฝั่งคนนั่ง อ่า ใส่เครื่องนะครับ ตั้งดูระยะเพื่อเชื่อมตัว bracket นี้นะครับ bracket ฝั่งเกียร์ ตอนแรกมาเชื่อมมาได้น่าเกลียดมากเลย แล้วก็ <coughs> คานหน้า อ่า ได้เปลี่ยนคานใหม่แล้ว เอาคานที่สภาพดี ก็ซื้อจากเสียงกงมาครับ ประกอบใส่เข้าไป ต่อไปก็จะเหลือเรื่องเก็บรายละเอียดแล้ว เครื่องก็ตั้ง center เรียบร้อย เอาน้ำวางตรงเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะตัดตัวตรงนี้พวก firewall ทั้งหลายที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แล้วก็รูทั้งหลาย ที่เราได้วงเอาไว้ mark เอาไว้ เก็บรายละเอียด อ่ะเราไปดูกันต่อ
เดินหาน็อตเหนื่อยเลย
<laughs> ขณะนี้ก็ได้ใส่คานหน้าเรียบร้อยใส่ไฟเริ่มตั้งฝาโปร่งนะครับ ก็ฝาโปร่งมีปัญหาตรงที่โก่งกลางตามรูปเมื่อกี้ที่ถ่ายไว้นะฮะ
เรายกเลยฟาดหัวผมก็บวมขนาดนี้ เนี่ยฝั่งเนี้ย เออ
ฝาหนัก
โอ้โห ตรงนี้แหละมัน
หนา
มันหนาแล้วทีนี้เวลา เวลาเอามาค้ำ
ครับ
ฝาค้ำตรงเนี้ย
อ่าฮะ
มันจะตรงนี้หนักใช่ไหมมันก็จะดันขึ้นไป
อ่าฮะ
บ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็โผล่ขึ้นโผล่ขึ้น
อืม
เพราะว่ามันหนักตรงนี้
ตำแหน่งนี้พอดีอ่าฮะเออนะอ๋อโอเค
Lord, that I now I lay me down to sleep. I pray the Lord that I wake again. I wake again. I wake again. I pray the Lord that I, cause I've been working in the kitchen with the dirt on my hands. God tell me why nobody love me but you. Born inside the belly with the gun in my hand. Ain't no time for pity, got some thugging to do. Working in the kitchen with the dirt on my hands. God tell me why nobody love me but you. Born inside the belly with the gun in my hand.
Ain't no time for pity, got some thugging to do. I've been working and writing, writing and working some more. Searching for truth and truthfully, I'm hurting to know why many a millions live where the murderers go. On a daily dealing with you never heard of before. See, I got motors of moving my mama plenty of miles. Send me the pay before you even send me the files. I don't kick it with cause they energy wild. You by association like the enemy's child. I'm wondering, wondering really where they gather to go. They hate to see you winning, they be glad when you fall. That's why I came with shooters, never passing the ball. Who would toe tag 'em and everybody tagging along. See, it's a tragedy, really had to be silly to try. I could show you the way, but is you willing to fly? I'm breaking down the layers, I be peeling your pride till I get to the dead center where the feelings reside. Look in my eyes, you see it lacking the lust. I'm smacking the buster, cause honestly, I ain't got the patience to try to deal. Everybody dreaming they making it out for real. So I don't give a f how you take it or how you feel. There's a war outside the window and everybody a target. I'm worried about the ending, cause look at the way we started. I gotta get it regardless, cause be living heartless. Gardeners in the war and there's warriors in the garden. So give me a break, give me the space, I'm needing the peace. Give me a legion, I lead them with my feet in the streets. I know they hate it, they show 'em without being discreet. I see the future, I bet I'm never seeing defeat. Looking for answers, but all they gave me was trauma. I'm trying to cover this drama with plenty packets of petrol. So I be kneeling and looking up to the ceiling. I'm praying to get some healing for